หลักสูตร Leadership for Change คือหลักสูตรสร้างผู้นำให้มีศักยภาพในการสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กร การจะเป็นผู้นำที่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ คือต้องมีความกล้าและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในเมื่อโลกหมุนอยู่ทุกวินาที เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตัวเราเองก็ต้องพร้อมปรับตัวอยู่เสมอ แอล เอฟ ซี เป็นหลักสูตรที่รวบรวมผู้นำจากหลากหลายองค์กรชั้นนำทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ทำให้เราได้เห็นมุมมองที่ต่างออกไปในแต่ละมิติ แล้วก็ยังได้แนวคิดที่สามารถนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาขับเคลื่อนองค์กรได้ หัวใจสำคัญคือการขับเคลื่อนองค์กรด้วยสัมมาชีพ ทำด้วยใจที่เป็นสุข สิ่งที่จะได้รับจาก แอล เอฟ ซี ไม่ใช่แค่เรื่องของ Connection อย่างเดียวแน่นอน แต่ยังเป็นกระบวนทัศน์ที่นำไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรได้ในหลากหลายมิติ แล้วก็ยังให้แง่มุมในการดำเนินธุรกิจที่ยึดแนวทางสัมมาชีพ ให้เราเติบโตไปกับชุมชน สังคม ทำให้เกิดการขับเคลื่อนให้เกิดสัมมาชีพได้ แล้วเจอกันค่ะ